บาย
เดี๋ยวอีจ้า
มื้อนี้มากินอีหยังจ้า
มากิน ตี๋น้อย
ตี๋น้อย พร้อมไป
พร้อมแล้วไปกันเลย
ไปกันเลยจ้า เดินเข้าเลยค่ะ
มาแบบสดสูงกันเด้อ
อ๋อ ต้องวัดส่วนสูงพอแม่นบ่ จองคิวแล้วก็วัดส่วนสูงตรงนี้ ไปตรงนี้นะ เอาดาบเลย โต๊ะ42นะ โต๊ะ42โต๊ะแล้ว
เก่งแท้
เนี่ย
กิน
น้ำพ่อ
โอ้ทำไมเอาไปเยอะจังเลย
หิว
จะกินหมดไหมเนี่ย ตายแล้ว
เอาแม่ ทำไมเมื่อกี้มันได้เล็กเมื่อกี้มันได้ใหญ่
เป็นไฟ
ไหว
น้ำต้องหนีกินนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง หนูกินอีหยังลูก
เฟรนช์ฟรายแซ่บหลาย แซ่บ
อีหลาไทยเห็นไงนะ
เบิ่งนี้เด้ออย่าเพิ่ง นี่
ขออนุญาตใส่รหัสนะครับ
หอยลงไปต้มในน้ำดำ อย่างนี้ แล้วเราก็จะเอา อ้าว นี่นะคะสันคอลงต้มให้ลูก ลงไปเลย แล้วก็ พอแล้วล่ะ หิวแล้ว
ทุกคน
ก่อนจะเพิ่งตักลง
แม่มึงดึงบอก
ไม่กุ้งเดี๋ยวแม่แกะเปลือกก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอาลง
ไอ้เอาลงมาได้ยังว่าแกะเอียง
เอาอันนี้ลงนี่
นี่คือเอียงบอกหู
เอาใส่อันนี้นะ พอแล้วนะลูกเนาะอีหล่าขอตัวไปกินเอาลูก
อีหล่าขอไปกินก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย
นี่นะ จะกินบะหมี่หยก
กินได้เลยนะ
กินร้อนๆ เลย
อร่อย
ขอเบิ่งพ่อกินนะ กินให้เบิ่งนะ
เบิ่งนะ โอ้โห มีหยก มีหยก
มาแล้วค่ะแพ้ ต้มไปนี่
ก็
เดี๋ยวตามแม่จะกินเนื้อนะทีเนี้ย นี่เลย ขอน้ำจิ้มหน่อย น้ำจิ้มยกมาให้หน่อย นี่นะคะ
ของโปรดไอ้ลูก แม่แย่งกินหมด อ๋อ ตรงนี้ มันเด้อ มาดู บูอัด บูดับ
เที่ยวไปกินก็เป็น เอาเงิน
นี่ หมดแล้ว เอาไว้ไหน เอาไว้
บายบาย กินอิ่มแล้วจ้า